ค่อยเลย
ครับผมขึ้นไปเลยครับผม
ปืนของตัวนี้นะคะ จะมีบอกระยะโฟกัสอยู่
อ๋อ นี่ตัดกันจะได้โฟกัสขึ้นเลย ไหนๆก็ลองแล้วไหนๆก็ลองแล้วเอาทั้งแผ่นนะครับมันจะพ่นสี
เอาทั้งแผ่นไปเลย <laughs> ได้ค่ะ
อ๋อก็คือถ้าถ้าวิ่งสลับซ้ายขวาอย่างนี้ก็คือเราทำโปรไฟล์ไปเลย
โปรไฟล์ไปเลย ขึ้นมาขึ้น นี่ทีมงานนะ
บายแล้วยางงานบนเด็ก
สบายเร็วขึ้นป่ะ
ไม่ชาวบ้านเขาไม่เดือดร้อน
ชาวบ้านไม่เดือดร้อนเราทำได้ทั้งวัน
เรื่องของเรื่องคือชาวบ้านชาวบ้านไม่เดือดร้อนชาวบ้านทำงานได้เจ้าพยาไม่โดนเจ้าพยาไล่ลงจากเด็ก
ไม่โดนไปไล่
ไม่ใช่มึงอ่ะยังไม่โดนเขาไล่ลงจากเด็ก
ได้เลย
อ๋อ
เขาจะให้มึงอยู่ด้วย